ตัวหัวลากอะอยู่ท้ายแต่ไอตัวหางเนี่ยก็อยู่ตรงตก
พ่วงกันนะรถไถพ่วงกับรถไอ้นี่ คือรถคันนี้มานะครับมันมีรถเทรลเลอร์คันหนึ่งเขามาปาดหน้ารถเทรลเลอร์ แล้วเทรลเลอร์เบรกให้เขา ปาดแล้วผมมองเห็นแล้ว มองเห็นทีนี้ผมก็ หันหลัง จะเรียกบอกเพื่อนเรียกได้3 ครั้งโอ้โอ้3 ครั้ง ชนเลยครับ
เขามาด้วยความเร็วแค่ไหน
เร็วมากครับผมในลักษณะผมขับรถผมก็ว่าอย่างน้อยก็ต้องมี100ครับคือไม่เบรกไม่อะไรเลยครับ แล้วก็ลงจากรถมาผมถามก็เหมือนคนเมาครับ ตาแดงเดินลงมาเป๋แบบ เหมือนคนจะล้มนะครับหน้าแดงตาแดงเหมือนคนกินเหล้ามาเพราะผมได้กินนะครับ
คนขับนี่อายุเยอะไหม
เด็กอยู่ครับหน้าตาเด็กครับ
เด็กอยู่
ครับ
เขาขับมาจากทางทิศทางไหน
มานี่ครับ
ทางบางนามา
ใช่ครับก็เขาจะมานี่แหละแต่มันมาไวไงมาแบบด้วยความไวนะครับมันเป็นโค้งด้วยครับ
ตอนนั้นเราทำงานอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ก็สายยางมะตอยปูยางมะตอยครับ
ก็คือเปิดให้รถวิ่งอยู่
เปิดครับช่องทางทางด้านซ้ายครับผมก็มีคนโบกจราจรอยู่ข้างหน้า2 คนนะครับผมให้บอกว่าชะลอครับมีไฟกระบองมีลายโบกนี้ครับ แต่คันนี้มาด้วยความไวแต่เขามาแซงเทรลเลอร์ปาดหน้าเทรลเลอร์เข้าอย่างนี้ครับ หน้าเทรลเลอร์เข้าก็วิ่งมารถที่โดนชนคนตายก็อยู่ในหน้างานเราใช่ไหมล่ะครับคันนี้มาก็ชนเลยครับ
คนนี้เขาทำอะไรอยู่ฮะตอนนั้น
ก็ขับรถเครื่องจักรนะครับเป็นรถไม้กวาดนะครับทำความสะอาดนะครับ
ทำความสะอาด
ใช่ครับ